มาเด้อมาเด้อกินปิ้งกุ้ง หอยแครง
เอาหอยกับกุ้งมาแลกหน่อไม้
ดีน่าแกงหน่อไม้มื้อนี้คือสิแซ่บเนาะเพราะว่าหลานมาเผาซอยอีนาเนาะนี่เด้อพี่น้องขั้นตอนการเผา นี่เด้หลานก็เว่าภาษาเกาหลีได้ป่ะ
คำสมิดาก่อนเยอะ
สบายดีสบายดี FC เห็นไหมอย่างบ่อยู่ข้างหลัง <laughs> ทั้งหัวบาไหลนี่มื้อนี้น้อยมาเอาหน่อไม้หน่อซอด แต่ว่าตอนเอาหันบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งฟางแต่เอาบ่มีคนถ่ายให้เนาะมากับไอ้เฮือนสองคนพูดไอ้เฮือนอยู่ข้างหน้าพุ่นเปไปละอันนั้นก็ได้ เอาเอาหลัวพร้อมเด้ไปเผาเอาหน่ออันนี้มันต้องเผาแล้วก็แกงหอมๆได้นี่คันเผาละสิไปเผาอยู่เฮือนว่าซั่นอยู่ในป่ามันยุงหลายบ่ได้ไปเอาอยู่ไกลดอกเอาอยู่ป่าไกลหมู่บ้านเฮือนเฮานี่แหละ ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนขั้นตอนการเผาหลานสาวมาแต่เวียงจันทน์นั่นเด้ดีน่ามาเบิ่งเลยเด้สบายดีดูดีน่า
สบายดี
สบายดี FC เอาไป
สบายดีเอฟซี
มื้อนี้ดีน่าออกมายามไม่ตู้กับอีนาน้อย
แมน
แม่นหวะ
แมน
อุ้ยหลานคือเฮ็ดงามแท้ปากแดงเป็นแว่น
บอยอย่าหาลิปติก
แว่นหวะคือนุ่งกระโปรงงามให้ใช่บึง
แมนอันนี้ของแม่อีหลาน
พูดนะ นุ่งเครื่องแม่วะฮัน
บ้าอันนี้ของแม่อีหลานแม่อีหลานให้
โดยโดยโดยพูดนะอีหลานบึ้ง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 หน่อไม้อีน่าเอาหน่อไม้มาอันนี้เด้เห็นบ่อีน่ากำลังสิเผา
และอีน่าและอีน่าเอาไม่ไว้เนี่ย
เอ้าอีน่าก็จะเอามาดังไฟแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่หลานให้ซอยหน้าบ่
สวย
ให้ซอยเหรอเดี๋ยวนะ
แปลว่าไปเอาผ้ามาฟันไหม
เอาผ้าอยู่ผู้เล่นน่ะ เดี๋ยวหน้าดังไฟแล้วหลานมาเผาซอยหน้าเด้อโอ้ยตายตายตายกระบวนความกระบวนของหลานคอย โอ้มื้อนี้เอื้อยคอยถือเลขแล้วคอยไปเอาหน่อไม้มาแล้วเอื้อยคอยก็ออกมา เพราะว่าเรามากินแกงหน่อไม้ที่มาก็บ่โทรบอกล่วงหน้าเนาะสิให้ซื้อเครื่องแกงหน่อไม้มา เดี๋ยวมาดังไฟก่อน นี่ น้อยสิดังสินี่แล้วก็สิเผา มาเบิ่งนำกันเด้อดีน่าแกงหน่อไม้มื้อนี้คือสิแซ่บเนาะเพราะว่าหลานมาเผาซอยอีนาเนาะ
บ่อีหลานเฮ็ดงู
เอาหลานเฮ็ดหยังเซ็นบ่ได้เผาซอยนาวะ โอ้ก็บ่ซอยกันเลยเนาะอย่าลินไฟเด้อโอ้เราจูดอันใต้ยุงให้ไม่ตู้
แม่นเพราะว่ามันไม่มีงูอยู่นะ
ยุงหลายเนาะฝนตกแล้วหากะแล้วมันยุงหลาย
แม่น
นี่เด้อพี่น้องขั้นตอนการเผา นี่เด้เผาแล้วเราก็ไปโปะแล้วก็ต้มน้ำอีกเทื่อนึง เพราะว่าเอาความขมมันออก แล้วก็แกงได้เลยหอมๆแซ่บๆเนี่ย แพงได้หน่ออันนี้นะ เพราะว่ามันหาก็ออก ซื้อกระเจ้าเทื่อละสิบพันสาวพันพอได้นี่เออไปเอาหน่อไม้มือมื้อนี้ได้เห็ดหอมจักเห็ดอีหยังนี่สามดอก น้อยก็เก็บมา
นั่นได้ เริ่มสิดินแล้วเริ่มสิ
นี่
ฟังแล้วได้ เริ่มเบื่อออนไลน์แล้ววันนี้อย่าใช้ไอ้เปื้อนได้
ได้เห็ดสามดอกบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังเนี่ย
แล้วได้
กินได้หรือบ่ยังบ่ฮู้เนาะหาถามผู้เฒ่าเพิ่นก่อน
อยู่ร่วมเนี่ย
คันกินได้ก็สิเอากิน ใส่แกงหน่อไม้นี่แหละ
เปื้อนเครื่องลูก
อยู่พี่อยู่ร่วม
ลินอยู่ข้างลูกกับโบลิน
ฟังเสียง
ลูกสิเปื้อนนะปากแดงลูกสิโบงามนะลูก
ฟังเสียงหลานสาวเขาเริ่มดื้อละ โอ้ยหลานสาวเอาน้ำมาให้กินคำสมิดา
นายอยากจะช่วยบอก
อ่า
หน้ามานึ่งให้หลาน
บ่นะเฮ็ดเองก็ได้เดี๋ยวมันมีดสิถึกมือหลาน
เอาน้ำมาให้แม่กินที่พี่ละไฟแม่ปิดว่าหันแม่
เย็นชื่นใจ หลานสาวเอาน้ำมาให้กิน เบิ้งความดื้อความดื้อสิเฮ็ดนำได้นี่ เห็นบ่
น่าสิเฮ็ดน้ำ
สิเฮ็ดนำได้นี่ ความดื้อหั่นน่ะบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเดี๋ยวมีดสิถึกมือหน้าเฮ็ดเองคนเดียว
เอออีน่าจะเฮ็ด
เออ
มาเด้อเด้อ
น่าสิเฮ็ด
จักหน่อยให้อีให้อีหลานปิ้งกุ้งหั่นเด้ให้ไฟอยู่นี่ติดละอันให้มันผ่านแดงก่อนให้แม่จะเอากุ้งมาปิ้ง
แม่กินได้ไหมแม่เพชร
แม่เพิ่นกำลังอันลวกหอยแครงสิปิ้งกุ้งให้แม่ตู้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดนะเฮ็ดเอง
อีน่าอีน่าอยากใส่ถุงมือ
ถุงมืออยู่ใส่อู้ยตายละ มาวุ่นวายเฮ็ดเฮาใส่ถุงมือก็อยากใส่ถุงมือดีน่านะ
เอามาอีน่าเดี๋ยวชิใช่
มันมือของมืออีน่ามันคายได้ล่ะเดี๋ยวเอาใส่จังไดมันคาย
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะปลดให้ดีๆโน่บ่ให้
อืม อืมปวดที่นั่นอยู่นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะสิปลดให้ โอเค
พี่พี่พี่อยู่แฟนยอดหนักหน้าพี่เอาเอา
เนี่ยเนี่ยเอาตัวนั้นไม่ตู้เอาให้ ตัวนี้มันคายแล้ว
เอามันแล้วมีดบุกกว่านี้ส่งมือ
บูบูได้ดอกดีหน้านี่วุ้นอืมไปวุ้นแม่คนกับไม่ตู้อยู่พุ่นละระวังมีดถึกมือเด้อนะเบิ่งความกระบวน เอาเฮ็ดได้บ่ปอกให้หน้าได้บ่หน้าอนุญาตในเฮ็ดหน่อเดียวนี่เด้อ
บอก
เอา
ร้านเฮ็ดไรโง่
เฮ็ดหลายหน่อก็บ่ก็บ่ได้ติบ่หลานยัดหลานเมื่อยเนาะ
บ่ม่วย
เอาออกรถน่ะเมื่อยอันนั้นน่ะ เอาแล้วแหละ หลานไปปิ้งกุ้งไปน่าดีน่า
ขายพัด
เออ มันขายนี่นี่นี่นะ
โอ้ยอย่าไปเซ็ตใส่โซ่โต
น่าหันได้ปิ้งกุ้ง ปิ้งกุ้ง ปิ้งกุ้งกับแม่หลาน
มาแม่ไอ้ลูกปี
เดี๋ยวมันท่านเป็นก้อก่อน
เด้ ดีน่าใส่ถุงมือแล้วดิอันนี้อู้กุ้งอย่างละนี่โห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 บ่ได้กินละติแกงหน่อไม้ซะนะกินปิ้งกุ้งเอาเนาะน่าเนาะบ่กินเนาะแกงหน่อไม้เนาะ
กินแกงหน่อไม้เอา
แผนเปลี่ยนแผนเปลี่ยนละ กินอาหารทะเลเอาบ่ได้กินดนละ ให้แม่ดีน่าปิ้ง
สิบ่ได้กินละเบิ่งไฟนี่
ตำเจวแซ่บๆ มาเด้อมาเด้อกินปิ้งกุ้ง หอยแข็ง
เอาหอยกับกุ้งมาแลกหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ค่ะบ่แมันแกงมื้อนี้เด้เขาแกงตั้งเมื่อวานนี้ ของเก่าอยู่ในตู้เย็น เห็นอาหารทะเลแล้วว่าทิมหน่อไม้เลย
บักสดๆสมเงิน
นี่ โลเขาเด้อ
หกสิบห้า
ป้าโตโลหกสิบห้าพัน แม่แกะกุ้งให้เดี๋ยวดู ไว้ ใส่ไม่ตู้แกะ
เฮ็ดเอาเอง
อืม เอาแนวอีน่าน่ะแกะบ่เป็นก็ให้มีตู้แกะให้ตัว
เฮ็ดเอาเอง
หลานมาแกะให้หน้าได้ดู
เฮ็ดเอาเอง
สุดที่เขาได้ระบัวนะ
ยาบ่บ่แกะให้อีกกะยาไม่ตู้แกะให้อีนาละดิแกงหน่อไม้แซ่บบ่แกงหน่อซอสได้นี่นะอืมอร่อยไว้แล้วแม่หัวก็บ่ให้ชิมดูแม่
เอา
มา เนี่ย ตุ้ยแจว
แม่วันนี้ลูกนอนที่เด้อ
บ่แม่บ่นอนได้
มาเลยจ้ะ
บอกเสือบ่เห็น
ลูกสินอนก็นอนแล้วมื้ออื่นละเมื่อพร้อมนะน้อย
บอก
แม่มีนัดกับแม่กดละ
อืม
ไม่นอน
น้ายังบ่ทันยกมืออะ
แม่มีนัดกับแม่กด
นั่นเหรอ
นัดสิเฮ็ดลาบปะตอง
อืมแซ่บ
จังน้อยแม่สิไปอันนั้น
แกะหอยแครงให้ดูแม่มือบ่ว่าง
เข้าเบื่อ
เดี๋ยวแม่ไปตลาดส่งเปื่อย
อืมแซ่บ
ซื้อปะตองไปลาบ
ขอบใจเด้อตอนนี้ เอา
อีน่าเอาไม่ถูก
เอาอาหารทะเลมาแลกกับหน่อไม้
อีน่านั่นเด้อ
หน่อไม้บ่ได้แกงครับ แม่ดีน่าสิเอามาแกงอยู่เวียง อืมหอยแครงสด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 
เสื้ออยู่กระเป๋าบ่มีได้แม่
อืม
วุ่นวายแท้เด้ มากินข้าวนี่ก่อนเด้
ดีน่าบ่กินหวะหลานบ่กินกุ้งหวะ
แม่เสื้อเด้
มือ
เสื้อกระตัวลูกแก้ออกมือสวยนี่ฮันเด้อยู่ตอนอยู่รถฮันเด้
เปลี่ยนสูตรตลอด
มีห้องอีน้าน้อยมีบ่เสื้อน่ะ
อืม เอาหอมลาบมาด้วยในรู้อะ
ลูกจะไปเอาสิ
จักสิมีที่บอกไปบึ้งเอารถอืม
ห้องอีน้าน้อยอยู่พี่นะ ออกไปอย่างพ้น
โอ้ยลูกจะไปเอาเสื้อในรถ
ไปซบ
รถแม่เอาลงมาเบิดแล้ว
มันบ่ยอมหรอก
บ่ได้เอาลงโอ้ยมา
อืม <laughs> เมื่อน้องคำเว้าหลานสาว อืม กุ้งไหนแม่ อืม อืม
อยู่ในห้องนาน้อยจักหน้อยแม่ น้ำอ้อยน้ำตาลอีแม่เบิดเด้อ
กูก็ย่านอยู่นะเป็นเช่นนะ
จะวุ่นหัวแต่เช้าพุ่นได้
ห้ามตีกัน
อืม
สองแม่ลูกนี่มีใจจะตีกัน อืม
ไม่ได้ไปแกงไง
อืมเลือดน้อยซิกๆอ๋อ
โทรหาแล้วบ่ครับ
หอยว่าเอาใส่ตู้เย็นละ
อืม
อืม เลือกแล้ว
จงไว้ให้มึงมีปะ
อยากจงไว้กระจงยังบ่กินบ่เบิดดอกนะ
อืมเรียกมันเอาหน่อไม้ได้
มันมีตัวเน่าจากโต
สดหวาน
สดบ่สิได้เงิน
อืม
แม่
ฮู้ว่าสิได้กินหอยแครงแบบนี้ไปเอาหน่อไม้ให้จะโดนแล้ว
มันอยู่ในรถเลย
บ่ฮู้ได้ว่าเพิ่นสิมาเฮาก็ไปเอาหน่อไม้
ในตู้
อืมอืมอืม
ลูกพี่ที่ไปวัด
โอ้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 ลูกจะไปวัดไว้มื้ออื่นเนาะ
บ่เมื่อเอ้ยนะ
ลูกนอนพี่
หาเมื่อพร้อมกับอีนะ
เอื้อนให้นางน้อยไปส่ง
บ้าลูกสิเมื่อนำแม่
อืมเมื่อก็เมื่อ
บอกอะ
แม่หอยแครงเบิด
ลูกชายแม่นอนที่
แม่บ่นอน
นอนที่ไหน
แม่ว่าแล้วแม่บ่นอน
นอนหรือบ่นอน
ไฟเหือนบ่ได้ไตคิดฮอดเหือนคิดฮอดแมว
นอนวะ นอนแล้วมื้ออื่นก็เมื่อพร้อมกับอีนาเนาะ โอเค
เมื่อพร้อมกับอีนางก็อดจะ
อยากนอนที่น่ะแม่
ฮะ
อยากนอนห้องอีหล่ะ
เออ นอนห้องไหมห้อง
อีหล่ะสินอนรู้สินอนอีหล่ะสินอนน่ะไม่ตัว
เออ
เพื่อนลูกปูเสื้อนอน
นอนอยู่รูปนี่แหละ นอนห้องไผห้องมัน
อีหล่ะสินอนนี่
โอเค นอนนี่ก็ได้โอ้โดยโดยโดยนอนนุ่งเสื้อก่อนซะ
เนาะ
ก่อนสินอนก็ได้นะ
บ้านยังบ่ตอบอีนะเอ้ย
อืม
และอีแม่มาฮับเอาลูกไป
อืม
คันบ่มาก็คิดฮอด คันมาแล้วก็เป็นจั่งซี้แหละ เที่ยงความเป็นเป็น ฝรั่งน้อย
วุ่นวาย
เด้ได้กินแห้งเลยได้หลานสาวให้น้ำเป๊ปซี่ให้
เอาน้ำก้อนใส่ให้แม่
ไม่มี
อันนี้จอกของอีนาเนาะ อันนั้นจอกของแผลน่ะ
แม่น เจ้าของแม่อีหลาน
โดย
หลังเจ้าของแม่ตู้หลังเจ้าของอี
โดยโดย
ของอีหลาน
ของไม่ตู้ก็มีวะของไม่ตู้ก็ได้วะ
เอาน้ำก้อนใหญ่ใส่ให้แม่เด้
ดีน่าดีน่าฟังอีน่าชีบ่ขอบใจ
นี่วะ
น่าเหลียวคำสมิดา หลังก็ว่าภาษาเกาหลีได้วะ
คำสมิดาก่อเยอะ
เออเอาเอาน้ำใส่เย็นน้ำใส่
มีหยังก็ คำสมิดาก่อเยอะสิวะ
ไม่
นี่เอาจอกของลูกอันนี้นะมันตู้เราบ่กินแบบนี้
อ้าอร่อยจังเลย
มามา
ให้พระคุณนำ
ไม่เอา โอ้ปรากฏก็ได้ไป
เป็นไผ
แม่มา
ซื้ออีกละ
ว่าประคุณหมา
แก้วเดียวอีกเป๊ปซี่แก้ว
มากินหอยแข็ง
เออลืม
อีแม่กำลังว่าจะซื้อเมื่อตลาดสุนเปื่อยมันเน่า
นั่งเซินนั่งค่ะ
อันนี้หมดแล้วแต่เรา
อืม เห็นเพิ่นใส่ชุดขาวแล้วเต็มอ่ะ
แม่เบิร์ด
จ้ามเลือกเวลามัน
เด้เพิ่นบริการ
ซื้ออีกได้ไหม
บ่บ่บ่ซื้อแล้วเนาะเบิดเงินแล้วเนาะ
เอาไว้
เบิดละให้ซื้ออีกก็เซ็นบ่มีเงินละ
แม่
เอาไปเอาคุณ
มันซื้อมามัน
ได้ลาปรุงลงนะไว้
อันนี้ว่าเขาลวกอันสุก
มาเด้อมาเด้อ
อันนั่นเขาลวกบุสุก
เมื่อก็ยังมา
หาไปเอาหน่อไม้มา เผาแล้วเด้
นอนที่ว่ามันนี่
บ่บ่เมื่อ
แม่ดีน่าสิเอามือซ้ำ
ตายแล้ว
ได้สองพูด ให้เท่ามีพูดหนึงให้แม่ดีน่าพูดหนึง
เอากินแล้วคุณ
เออ
มีได้ตัวตุยๆใหญ่ๆ
กินไหมกินไหมเนี่ยเอาแก้วมาหามันไหม
เมื่อก็ไปกับเป็นน้อย
อ่าหึ
อีดาว กินโยนบ้านผัวอีเงิน
เด้ยื้อเอา
กินอยู่สิเด้อ
พุ่นเอาบ้านผัวอีเงินพุ่นน่ะ
อืม
ไปรีบบ้านผัวอีเงินนะมือสิบห้า
ไฟไหม้เนาะ
สิบห้ามืออันสองสามมือหลังนี่นะ
อืม อืม
แล้วเงินก็ไปกูค่าไปอันนั้น
ไปเถอะ
อืมกูไปอันน่าคุณหาอีมาวานนี่ครับ
เอ้ยน้อยๆก็ไม่เอ้ย
เราบ้องสมเราบ้องสม
อันนี้จะว่าต้องมาปกหลาย
โอ้อองฮอนทองอะ
เราเราเรา
โอ้ยนี่
ดีน่าเปิดเพลงให้ฟังท้องสมเกาหลี
อย่านิ่งอย่าดิ
เอาเพลงได้ไหมล่ะเพลงเศร้ามืออ่ะมันน่ะมาค่อยม่วน
ม่วนเนาะ
มันบ่เห็นหน้าลูก
นี่ดิ
เออ
กันยกแล้วไหมเขาถ่ายวิดีโอ <laughs> อ่าเป็นแนวไหนเรียนไอ้งานบ่เนี่ย
จับเอาลูก
เก่งเจ็บไปหมดเลย
เจ้าตัวนั้นมา
โอ้ฮอนทองวับวับ
คันคันน้อยใหญ่ๆมันบุกบาทเนาะ
เอาไอ้งาน ไอ้งาน
มาแกงละ
เด็ก เวลาเขาให้คนเผา
นี่แหละพี่น้องบรรยากาศเฮือนน้อย
บทาล้างลูกบทาล้าง ดีนะ
อันนั้นน่ะ
แม่แกะเพื่อนมันออกล้างนะมันบนัว
เพื่อนบ้านกายทางมาพอดีเอิ้นมากิน อันนี้ไอ้เฮือน ไปเอาหน่อไม้นำกันเมื่อกี้นี้
ล้างก็ไปกิน
เจ๊คูณเจ้าของโรงสี
อืม
ยกแล้ววะยกแล้ววะโอ้ยกแล้วเด้อเว้ย
ก็ยังยกอีกแล้วจะไรเหรอ
โอ้ฮอนทองมาเขาเอาจอกนึงเลยเด้โอ้ฮอน
เราจะได้ออกไปหาเด็กน้อยนะ
เหงื่อซึมเดี๋ยวกินจอกนี้เนี่ยมื้อนี้เจ้าได้สี่เขาดีแล้ว
บริซีสิไปเบิ่งเขาเทพื้น
แม่นวะ
สี่เขา
เอามาเซ็กมามือเรียกดีนะแม่นหยัง
ทีนี้โดนจันไปกับ
โอ้ยมาเด้อมาเด้อกินเหล้าบ้องโสม เป็นยังไง
เฮ็ด
เผ็ดเนาะฮอนทองวาบวาบ
ดัน
ห้องไอ้จันวะ
กินเหล้าเด้คอคอร่อง
มันคาเนาะ
ลูกมันให้เด้
เดี๋ยวน้อยสิจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน มันมีเสียงเพลงดีนะเดี๋ยวมันสิถึกลิขสิทธิ์กับเจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อเด้อ
นี่กัน
ดีนะกินเหล้าบ้องโสมวะ
เดี๋ยวแกน้องไม่อยู่เนี่ย
บ่แม่
ให้กิน
อีกอีกอีก
พอแล้ว กินไรมันสิเมาให้มันไถโอ้ ให้ประคูณก่อน